สวนทุเรียนผสมมังคุดนะครับ อยู่ติดคลองนี่เลยครับท่านผู้ชมครับ นี่น้ำกำลังขึ้นเต็มที่เลยนะครับ นี่รูปแปลงนะครับ อยู่ติดคลองยาวๆเลยครับท่านผู้ชม เจ็ดไร่หนึ่งงาน ห้าสิบหก ตารางวาโฉนดนะครับ ขายยกแปลงเพียง ห้าจุดห้า ล้านบาท คุ้มมากๆราคานี้ครับ อ่า นี่ครับ อ่า ทุเรียนนะครับ ปลูกไว้แซมมังคุดนะครับ อ่า ทุเรียนเดี่ยวๆก็มีนะครับ ใกล้ตลาดนัดแยกวังแสม เพียง เก้าร้อย เมตร อำเภอมะขาม จันทบุรีนะครับ ติดคลองแม่น้ำจันทร์ หน้าคลองกว้างถึง สองร้อย เมตรนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง เรื่องน้ำไม่ต้องห่วงครับ นี่ครับ ทุเรียนหมอนทองเต็มพื้นที่ มีสองรุ่นนะครับ อ่า รุ่น เจ็ด ปี และก็รุ่น สอง ปีอย่างละครึ่งนะครับ อ่า รุ่น สอง ปีแซมไว้ในสวนมังคุดนะครับ อ่า ท่านจะเอาหรือไม่เอาก็ได้นะครับ อ่า เพราะว่ามีมังคุดอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ การจัดรูปแปลงสวยลงตัวนะครับ งดงามระยะห่างได้นะครับ สวยเลยครับ อ่า สวนสะอาดที่ไม่ต่ำน้ำไม่ท่วมนะครับ นี่ขึ้นเต็มที่ก็ประมาณนี้ครับ น้ำนะครับ น้ำดีทุเรียนสมบูรณ์มากครับ หายห่วงอยู่แล้วนะครับ อยู่ใกล้ตลาดนัดเซเว่น ซีเจ เขตชุมชนนะครับ อ่า สอบถามเพิ่มเติม นัดดูสถานที่จริง ต่อรองราคาได้นะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ อ่า บรรยากาศสุดชิลเลยนะครับ มีน้ำอย่างนี้ไม่ต้องมาขุดสระแวนเปลืองเนื้อที่อีกนะครับ ท่านผู้ชมครับ ทุเรียนก็ปลูกล้นเหลือนะครับ ทั้งทุเรียนเดี่ยวทั้งแซมมังคุดครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ